จากนั้นเอาสตางค์ใส่มือ นะคะ เราจะมาตักบาตรนะคะตักบาตรทำบุญนะคะเอาเงินนี้ไปทำบุญกันนะ นะคะ จบเขาเรียกว่าจบเงินใส่บาตรนะคะทุกๆวันเคล็ดลับเป็นเศรษฐีเศรษฐีสำเร็จไว เอ่ยชื่อเรานามสกุลเรา ทรัพย์ของลูกบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้ว
ทรัพย์ของลูกบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้ว
เป็นของชอบธรรม
เป็นของชอบธรรม
ศีลของลูกบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้ว
ศีลของลูกบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้ว
ลูกขอน้อมถวายทรัพย์นี้
ลูกขอน้อมถวายทรัพย์นี้
ให้เป็นมหาสังฆทาน
ให้เป็นมหาสังฆทาน
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไว้ในพระพุทธศาสนา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ลูกขอน้อมอาราธนาบารมีหลวงปู่ดู
ลูกขอน้อมอาราธนาบารมีรวมหลวงพ่อดู
หลวงพ่อพรหมยาน
หลวงพ่อพรหมยาน
ปู่ฤาษีลิงดำ
ปู่ฤาษีลิงดำ
ได้โปรดมาเป็นทิพยาน
ได้โปรดมาเป็นทิพยาน
เป็นประมุขเป็นประธานของหมู่สงฆ์
เป็นประมุขเป็นประธานของหมู่สงฆ์
ในการทำบุญในวาระบัดนี้
ในการทำบุญในเวลาบัดนี้
ของลูกด้วยเถิด
ของลูกด้วยเถิด
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงเป็นบุญต่อบุญบารมี
จงเป็นบุญต่อบุญบารมี
เป็นวาสนาต่อบุญวาสนา
เป็นวาสนาต่อบุญวาสนา
เป็นปัญญาต่อมหาปัญญา
เป็นปัญญาต่อมหาปัญญา
เป็นกำลังต่อพลังกายใจ
เป็นกำลังต่อพลังกายใจ
เป็นทรัพย์ต่อทรัพย์
เป็นทรัพย์ต่อทรัพย์
เป็นความสุขต่อความสมบูรณ์
เป็นความสุขต่อความสมบูรณ์
เพิ่มพูนทวีคูณ
เพิ่มพูนทวีคูณ
ขอบุญนี้กุศลนี้
ขอบุญนี้กุศลนี้
จงเป็นมหาละรวย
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 ให้ลูกได้เป็นเศรษฐีใหม่ของประเทศไทย
ให้ลูกได้เป็นเศรษฐีใหม่ของประเทศไทย
เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระศาสนา
เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระศาสนา
เป็นร่มโพร่มไทรของครอบครัว
เห็นร่มโพธิ์ร่มไทรของครอบครัว
ได้ทนุบำรุงบิดามารดา
ไหว้ทรุบำรุงบิดามารดา
ต่อผู้มีพระคุณของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ต่อผู้มีพระคุณของข้าพเจ้าทั้งหลาย
บุญนี้กุศลนี้สำเร็จแล้ว
บุญนี้กุศลนี้สำเร็จแล้ว
ด้วยทรัพย์ของข้าพเจ้า
ด้วยทรัพย์ของข้าพเจ้า
เป็นเหตุฉันใด
เป็นเหตุฉันใด
ขอบุญนั้นกุศลนั้น
ขอบุญนั้นกุศลนั้น
จงมาซึ่งความสุข
จงมาซึ่งความสุข
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
ความอุดมสมบูรณ์
ความอุดมสมบูรณ์
ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์
ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์
ความมั่งคั่งร่ำรวย
ความมั่งคั่งร่ำรวย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ฉันนั้นทุกประการเท
ฉะนั้นทุกประการเทอญ
ิน สำเร็จสำเร็จสำเร็จสาธุสาธุสาธุ สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ใส่บาตรให้แม่ด้วยลูก จะมาขอบคุณนะคะ ทุกดวงจิตทุกคนบนโลกใบนี้ ที่ได้สร้างความดี ในจักรวาลนี้พร้อมๆกับเรา แม้เขาทำที่บ้านไม่ทำร่วมกับเรา เราจะขอบคุณพลังงานมวลรวมของโลก คือการแผ่เมตตา ในภาษาสากลจักรวาล ในการสำนึกรู้คุณ ในการอยู่บนโลกใบนี้อย่างสงบสุขร่วมกัน ขอบคุณทุกคนที่มีความสุขบนโลกใบนี้
ขอบคุณทุกคนที่มีความสุขบนโลกใบนี้
ขอบคุณที่ใช้ชีวิตอย่างผาสุก
ขอบคุณที่ใช้ชีวิตอย่างผาสุก
เบิกบานมีพลัง
เบิกบานมีพลัง
มีชีวิตชีวาบนโลกใบนี้
มีชีวิตชีวาบนโลกใบนี้
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน
ที่รู้จักการคิดดีพูดดีทำดีบ่อยๆ
ที่รู้จักการคิดดีพูดดีทำดีบ่อยๆ
ตราบเท่าชีวิตนี้ยังมีลมหายใจ
ตราบเท่าชีวิตนี้ยังมีลมหายใจ
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน
ที่มีจิตใจบุญสุนทาน
ที่มีจิตใจบุญสุนทาน
รู้จักการหยิบยื่นและแบ่งปันต่อกันเสมอ
รู้จักการหยิบยื่นและแบ่งปันต่อกันเสมอๆ
ๆขอบคุณการมีจิตใจที่ดีๆส่งถึงกัน
ขอบคุณการมีจิตใจที่ดีๆส่งถึงกัน
รับรู้ถึงกันบ่อยๆ
รับรู้ถึงกันบ่อยๆ
ขอบคุณที่รู้จักปล่อยวาง
ขอบคุณที่รู้จักปล่อยวาง
อะไรที่ไม่ดี
อะไรที่ไม่ดี
เพื่อการเดินทางต่อไปข้างหน้าอย่างเบาโรค
เพื่อการเดินทางต่อไปข้างหน้าอย่างเบาโล่ง
ไร้แรงเสียดทาน
ไร้แรงเสียดทาน
มอบให้กันและกัน
มอบให้กันและกัน
ขอบคุณที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้
ขอบคุณที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้
ในทุกๆวินาที
ในทุกๆวินาที
ที่มีค่า
ที่มีค่า
ขอบคุณทุกการมีจิตใจดีงาม
ขอบคุณทุกการมีจิตใจดีงาม
ดังน้ำอมฤต
ดังน้ำอมฤต
ที่คอยหล่อเลี้ยงโลกใบนี้ไปด้วยกัน
ที่คอยหล่อเลี้ยงโลกใบนี้ไปด้วยกัน
ขอบคุณแสงสว่างแห่งรัก
ขอบคุณแสงสว่างแห่งรัก
แห่งความเมตตา
แห่งความเมตตา
ที่มีต่อกันอย่างเสมอเสมอ
ที่มีต่อกันอย่างเสมอเสมอ
ขอบคุณทุกขอบคุณในการเสียสละ
ขอบคุณในการเสียสละ
ความเมตตา
ความเมตตา
และแบ่งปัน
และแบ่งปัน
เพราะเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน
เพราะเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน
ขอบคุณความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค
ขอบคุณความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค
และความเพียรที่ยังคงมีเสมอ
และความเพียรที่ยังคงมีเสมอ
ในการนำตน
ในการนำตน
และส่วนรวม
และส่วนรวม
ไปสู่เป้าหมายดีงามร่วมกัน
ไปสู่เป้าหมายดีงามร่วมกัน
ขอบคุณทุกๆคน
ขอบคุณทุกๆคน
ทุกๆชีวิต
ทุกๆชีวิต
ที่เราได้มีโอกาสเดินทางร่วมกัน
ที่เราได้มีโอกาสเดินทางร่วมกัน
และใช้ชีวิต
และใช้ชีวิต
ได้เป็นพื้นที่
ได้เป็นพื้นที่
ก่อเกิดสิ่งดีๆเสมอ
ก่อเกิดสิ่งดีเสมอ
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน
ที่รู้ตัว
ที่รู้ตัว
รู้ตื่น
รู้ตื่น
มีจิตใจใฝ่ธรรมอยู่เสมอเสมอ
มีจิตใจใฝ่ธรรมอยู่เสมอเสมอ
ขอบคุณจิตสำนึกแห่งการตื่นรู้
ขอบคุณจิตสำนึกแห่งการตื่นรู้
ที่คอยทำงานในชีวิตของเราทุกคนเสมอ
ที่เขาทำงานในชีวิตของเราทุกคนเสมอ
ขอบคุณที่เลือกใช้ชีวิต
ขอบคุณที่เลือกใช้ชีวิต
อย่างเหมาะสม
อย่างเหมาะสม
และคู่ควรกับสิ่งที่มีค่าสูงสุด
และคู่ควรกับสิ่งที่มีค่าสูงสุด
ที่ได้รับในแต่ละวัน
ที่ได้รับในแต่ละวัน
ขอบคุณ หมื่นแสนล้านคำขอบคุณ
ขอบคุณหมื่นแสนล้านคำขอบคุณ
ที่เราทุกคนได้มีโอกาส
ที่เราทุกคนได้มีโอกาส
เป็นแสงสว่างดีๆเป็นพลังงานดีๆให้โลกใบนี้อย่างไม่มีข้อแม้
เป็นแสงสว่างดีๆ เป็นพลังงานดีๆ ให้โลกใบนี้อย่างไม่มีข้อแม้
แนวเราทุกๆคน
ในเราทุกๆคน
ขอบคุณ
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 ขอบคุณกัลยาณมิตร ทุกดวงจิตทุกผู้ทุกนามในธรรมจักรวาลทุกคน ที่เข้ามาร่วมสร้างบารมี สร้างความดี การเป็นหมู่คณะทุกๆวัน ขอให้ทุกท่าน ได้พบแสงสว่างของชีวิต ให้สมปรารถนาทุกสิ่งขอบคุณที่เรามาเจอกัน ในทุกๆคืน ขอบคุณค่ะ